สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับตัว Himax ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็จะมาแกะกล่องแล้วก็ วัดกำลังส่งกันให้ดูนะครับ ในส่วนของตัว Himax ซี เอ็กซ์ สาม ตัวนี้จะเป็นเครื่องวิทยุสื่อสารเครื่องแดง นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปที่จะสามารถซื้อและก็ขอใบอนุญาตได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสอบ นะครับ มาแกะกล่องกันนะครับ ในส่วนของตัวเครื่อง เครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่องมีทะเบียนนะครับ ตัวในกล่องก็จะมีตัวคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยนะ มันจะมีภาษาสองภาษาเลย นะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ อยู่ในตัวอยู่ในหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะลูกค้า ครับตัวเครื่องนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะ ครับตัวเครื่องนะครับ ได้ผ่านการตรวจสอบแล้วก็นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ใช่เครื่องเถื่อนนะครับ สามารถที่จะขออนุญาตมีใช้ได้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านล่างของตัวกล่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับหนึ่งก้อนนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะลูกค้าแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เป็นแรงดันไฟอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับ ตามมาตรฐานมอกเลยนะครับ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานมอกนะ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แอมป์เต็มนะ ตัวนี้ผม test แล้วด้วย นะครับ แอมป์แบบเต็มๆเลย ไม่ใช่แอมป์ แบบ over over หรือแอมป์แบบ เมกเมกนะครับ ในส่วนของตัวกิ๊บหลังนะครับ กิ๊บในเข็มขัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของฐานเหล็กหนาอยู่นะครับ หนาอยู่นะ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู นะครับ บางตัวมันจะเป็นเหล็กบางๆนะครับ ตัวนี้มันเป็นเหล็กหนาอยู่นะ นี่นะครับ เห็นไหม อ่ะ ไม่ตรงกล้องอีกเนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก ถามว่าโอกาสที่จะหักมีไหมมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันทุกตัวทุกยี่ห้อนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นพลาสติกเวลาที่เราอ่านั่ง ถ้าเหน็บปกติมันไม่หักครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไปไปหักตอนตอนที่เรานั่ง นั่งโซฟา นั่งโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันไปงัดนะครับ มันไปงัดกับพวกโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะหักได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะครับ ในส่วนของแท่นชาร์จเต็มตัดนะครับ นะครับเป็นแท่นชาร์จเต็มตัดนะครับ ก็เวลาเต็มมันจะเป็นไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้ นะครับ เวลาชาร์จก็จะเป็นสีแดงขึ้นตรงตรงที่เดียวกันนี่แหละนะครับ เสียบไฟก็จะเป็นเสียบไฟบ้านนะครับ สายอากาศให้มาหนึ่งต้นนะครับลูกค้า สายอากาศเป็นแบบหางหนู นะครับ หางหนูแข็งนะครับ ไม่ค่อยแข็งมากนะ ก็ยังงอได้อยู่นะ นะครับ ใช้ในย่าน สองสี่ห้า นะครับ กรณีเครื่องรุ่นนี้มันสามารถ ความสามารถพิเศษของเขาก็คือเปิดแบนด์ไปย่านดำได้ แต่ว่าเวลาเราไปใช้ย่านดำเราก็ต้องเปลี่ยน ใส่สายอากาศที่ตรงย่านความถี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวสายอากาศที่ให้ไปเป็นสายอากาศย่าน ซี บี สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตามสเปคเครื่อง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปในกล่องแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดู หน้าจอแล้วก็ดูในส่วนของการวัดกำลังส่งกันนะครับ ก็ต้องวัดไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าไม่วัดลูกค้าก็ต้องถามอยู่ดีแหละนะครับว่า เอ่อ มีคลิปวิดีโอวัดกำลังส่งไหมนะครับ ก็ต้องถามกันเข้ามาอยู่ดีนะบางตัววัดได้ผมก็จะวัดให้ดูนะครับ บางตัววัดไม่ได้ก็ ให้สอบถามเอาแล้วกันเนาะเพราะบางทีบาง บางรุ่นมันไม่สามารถที่เอาลงได้นะครับ เนื่องจากมีสาเหตุบางประการนะครับ ถ้าอยากรู้ก็โทรมาถามเอาแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ถามนะครับ เพราะว่ามันตอบไปมันก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หน้าจอก็จะแสดงเป็น สองบรรทัดนะครับลูกค้า แล้วก็ standby สองช่องนะ ช่องไหนมาก่อนก็คือรับช่องนั้นเลย นะครับผม ในส่วนของ อ่า dimension ต่างๆที่หน้าจอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องโฟกัสไหมโฟกัสอยู่ ครับลำโพงเสียงดังนะครับตัวนี้ โอ้โห ดังลั่นเลย ตัวนี้ภาครับค่อนข้างที่จะไวนะครับ เท่าที่ test แล้วเนี่ยไวกว่าหลายๆรุ่นเลยนะครับ นะครับ เมนูต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัว รุ่นพี่ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับกำลังส่งก็จะ drop ลงมา น้อยกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ นิดนึง เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ผมก็ยังไม่ได้วัดเลยนะครับ ว่ามันออกเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว test ที่เขาส่งมาให้ test นะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ตัว ในส่วนของฟังก์ชัน ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากล้องได้หรือเปล่านะ เพราะว่ากล้องมันน่าจะตัดนะครับเนี่ยให้ดูนะ นะครับ เมนูต่างๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยนะครับ มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด เมนูนะครับ ประมาณนี้นะครับลูกค้าผมไล่ดูแต่ละเมนูให้ ในส่วนของคลิปการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ ลงให้ลูกค้าที่ใช้งานไม่เป็นจริงๆ หรือว่าดูในคู่มือแล้วเนี่ยไม่เป็นจริงก็ ขอลิงก์กับทีมงานเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจัดการเรื่อง อ่าในส่วนของคลิป แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะลูกค้า เดี๋ยวผมขอปรับสเกลก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตั้งสเกลไปให้นะลูกค้า ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งเลยนะ ถ้าโดนสัญญาณรบกวนเข้ามากๆนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ห้านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตั้งให้ อ่าตั้งไว้ที่ที่หนึ่งเลย นะครับ มามาเช็คกำลังส่งกันดีกว่านะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันคลิปมันยืดยาว เครื่องนี้ผมได้โปรแกรมในการเปิดแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มา เริ่มต้นที่สองสี่ห้านะครับ เริ่มต้นที่สองสี่ห้าตัววัดกำลังส่งก็จะยังเป็นตัวเดิมนะครับ เจ เค ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ตั้งค่าในเครื่องสเปกตรัม เรียบร้อยแล้วนะครับ สองสี่ห้านะครับ มาดูนะครับว่าจะออกสักกี่วัตต์กันเชียว โอ้โห ตัวนี้ออก ห้า วัตต์นะครับ สองสี่ห้าออก ห้า วัตต์ ฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ไฟฉายนะ ไฟฉายแล้วก็ด้านบนเครื่องก็จะมี ไฟรับสีเขียวนะครับ ไฟส่งสีแดง ครับเวลาส่งก็จะเป็นสีแดง นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเป็นพอร์ตต่อไอ้ตัวนี้นะครับ พอร์ตต่อไอ้ ตัวไมค์นอกนะครับ ไมค์นอกนะครับ โดยรวมแล้วเครื่องนะครับ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ พอดีมือนะครับ เหมาะเลยนะครับ พอดีมือเลยนะครับ งานก่อสร้างรปภนะครับ หรือว่า งานดูแลตลาดนัดดูแลงานวัดอะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะ ซื้อแล้วก็ขออนุญาตนะครับนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายพกพาอย่างสบายใจเลยนะครับ ไม่ต้องไประวังระแวงว่าจะโดนจับหรือเปล่านะครับสำหรับ ลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องแดงเอาไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะตัว ซี เอ็กซ์ สาม นะครับผม Himax ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางข้อความ inbox ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นในช่องของ YouTube นะครับก็ ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเขียวแอปฟ้าแอปแดงอะไรก็ตามนะครับ สามารถที่จะกดแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของ เพจนะครับ ก็สามารถที่จะทักหาทีมงานทางข้อความเพจได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมในส่วนของ ซี เอ็กซ์ สาม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอ ปิดรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของอคลิปการใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอกับทีมงานทาง inbox ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ